ก็ต้องสวีดาสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ จะกูกดผิดหรือไม่เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกครับ หากโลกนี้ไร้ซึ่งอาหารที่ดี ไม่ต้องรอไป แรคคูนซิตี้ <laughs> แล้วอาจจะกลายเป็นซอมบี้จากไอ้เหี้ยอ่านไม่ทัน
ไม่ใช่ของฉันนะคะ
ยังมากครับ กัปตันเราเข้าฝั่งกันเถอะพายุแรงขนาดนี้ต้านไม่ไหวแน่
ด้วย
ใครครับชาตรีเหรอ ชาตรี ไม่ได้ ยังไงผมก็ต้องจับปลาในตำนานนี้ให้ได้ <laughs> ผมได้มาจากคลิป IRPG TV นะครับ ก็คิดว่ามันน่าจะสนุกดีผมได้เอามาแคป เพื่อ ลาซานญ่า <laughs> ที่อร่อยที่สุดในโลก มันเป็นส่วนผสมสำคัญ มาแล้วเว้ย
แต่เจอหลักฐาน
นั่นไงมันปรากฏตัวแล้ว
ก็ในเรือ
ได้
โอ้โห เมื่อตอนเย็น
โอ้ยเหี้ยเหรอวะ
พยายามผลัก
เลดดอนฟิตป่ะ ช่างแม่งเถอะ
ใช่นี่คุณเหยียบลูกผู้หญิงของเราจนแทบ
ไฟสกิล
ไม่จริงนะคะ ปริยาไม่ได้ทำ
แล้วของพวกนี้มันอยู่ในห้องปริยาได้ยังไง
ฟอ
พี่นนท์พูดแบบนี้ แสดงว่าพี่นนท์คิดว่าปริยาเป็นคนทำใช่ไหมคะ คงมีคนอยากให้ปริยาไปจากที่นี่จริงๆ ปริยาไป
นะครับ ลองไฟดูสิ
เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง ปริยาเนี่ยนะคะจะฆ่าเข็ม
ดับ
ไม่จริงอ่ะน้องไม่เชื่อ
พี่ก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกัน
มันยังไม่ตาย
ฟ้องนะ พี่กลัวว่า
น้องจะไปคุยกับปริยาเองค่ะ
นิ่ม
ผมมึงมาล้างคอมารับ1 เดือนต่อมาโหมึงหลับขนาดนั้นเลยเหรอครับ ก็ไปแบบ
พี่นนท์ต้องให้คนออกตามหาปริยานะคะ
โรงพยาบาล
แบบนี้
จุด
ปริยาจะไปอยู่ที่ไหนอะ
ชาติจุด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 
ปริยาไม่มีญาติพี่น้องที่ไหน
ผมอยู่ไหน
น้องเป็นห่วงเขาค่ะ
คุณอยู่โรงพยาบาลเทคเกนฟอร์ดครับผมอ่านกันนะไม่รู้ ใครแปลถูกก็ ดาราเคปริชัน เราช่วยคุณเมื่อจากเหตุการณ์เรือล่ม แล้วคุณก็โดนปลายักษ์ชี <laughs> หรือเลยนะ <laughs> จนหมดสติไป1 เดือนเต็มๆ ก็เหตุการณ์นี้
ฉันมีข่าวดีจะเล่าให้เธอฟัง
นี่ผมตกเจอเลย เรื่องหมดสติ1 เดือนเต็มผมโดนปลายักษ์สีสัญญาเนี่ย อีกรรม <laughs> โอ้ยกะ IRPG เลย คุณหมอบอกว่าคุณ กลับบ้านได้ค่ะ ร้อยยาไปทานอาหารกลางวันแล้วอาหารแล้ว เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บหน้าจอ
ชีวิตผมแข่งเพื่อตัวเองมาตลอด
วิ่งกับตัวไหนวะลืมละ อ๋อกดตัวชิปโอ้โห หมุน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 ค้นของได้ไหม
ผมรู้แล้วว่าชัยชนะที่แท้จริงไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง นี่แหละคนเข้าใจใช้ชีวิต
อ่า อ่าอ่า มาวะ อ๋อ
นำทุกความท้าทายไม่สิ้นสุด
เราว่าเรารีบออกเถอะนั่งเริ่มเพ้นละ โอ้โห teleport เหี้ยแม่งกองโจรรับโย <laughs> มีอะไรรับโยอีกไหม ผมไปอ่านในเว็บมันมามันบอกใครอ๋อ มันมาอย่างเงี้ย
รู้ไหม cleanser อะไรที่ชนะถึง3รางวัล
ไม่เอาอะ
Neutrogena Hydrating Bamboo รู้สึกสะอาดดีอะทั้งสะอาดและชุ่มชื่นค่ะ ชุ่มชื่นมากเหมือนมีน้ำอยู่ในผิวเลย หลอดเนี้ยชนะเลิศ มีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven
โฆษณาเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่ชอบลองของ
เดี๋ยวลองเปิดดูคลิป
นี่เลยโลตัสขนมน่องไก่ลองแล้วเป็นไง โลตัสขนมน่องไก่ตราดอกบัวอร่อยทั้ง3รส
ความสุขของทุกคนในครอบครัวเกิดขึ้นเพราะตู้เย็นชาร์ปประตูอัจฉริยะที่เปิดได้ทั้งด้านซ้ายและขวา
บ้านนี้บ้านชาตรีป่ะ
เพิ่มความสะดวกสบายให้ทุกคนในครอบครัวทำให้ทุกคนมีรอยยิ้มและมีอนามัยที่ดี Love Life Shop ดูแลตัวเอง
อ๋อ
เฮโมวิตวันวันละเม็ด ง่าย ไม่ต้องเยอะ ขวดเนี้ยไม่ห่างตัวยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินไซส์มินิเมื่อท้องเสียปวดท้องแน่นท้อง อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
อ่า save ไปละ
ใช่ละต้องรู้จักใส่ใจตัวเองกาแฟฟินเล่เพิ่มส่วนผสมของสารสกัดจากแอป และถั่วขาวดื่มได้ทุกวัน
เฮ้อ ร้านใหม่ในสี่ธนาคารฟอร์ดผมร้านบลาบลาบลา สี่ร้านด้วยกันขอเชิญชาวเมืองไปชิม ร้านอาหารเปิดใหม่งั้นหรือ ร้านอาหารเปิดใหม่นี่ เราไปเรางิดไปหนึ่งทีแล้วก็ไปอ้าว ควายรับโยไปทางไหนนะ
รู้ไหม เราอะ
มิสเตอร์พิซซ่า ชาลีชาตรีจุดจุด ห่วยจริง ห่วยจริงๆนี่หรือพิซซ่า สังเกตได้ชัดถึงความเป็นสำเร็จรูปแช่แข็งแล้วเอามาอุ่นให้ลูกค้ากิน มีปัญหาอะไรครับ เด็กมหาลัยมันยังแดก <laughs> เด็กมหาลัยมันยังแดก ได้เลยคุณก็แดกแดก <laughs> ไปอย่าเสียงดังรบกวนลูกค้าคนอื่น มีปัญหา นักก็ออกนอกร้านไป เอามึงท้า ไปอะ ไป มึงก็ใส่ใส่ใส่ไปเถอะโอ้
ถ้าฉันไปแล้วคนสบายใจเนี่ย ฉันก็ยินดี
อยู่กับพวกเราก็ได้ แต่ว่าอย่าสร้างปัญหา
จริงๆไม่จำเป็นต้องทำให้มันยากก็ได้นะครับ อ่าฮะ โอ้โห นับ ผมจจะเป็นแบบตอนแบบร้านเลยนะแบบ ร้านหนึ่งก็จะแยกเป็นหนึ่งตอน เย็ดโดร้านอะไรเนี่ย อู้ปลา ธรรมชาติจริงๆเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนใหม่ ดูถ้ามันไม่ work มั้ง จะต้องดูไปกัน ตีหลักมา
คิดจะฆ่าเข็มตอนที่เข็มหลับอ่ะ
ไอ้กล้อง
เป็นไปได้ยังไงเข็ม น่าเป็นไปได้นะ
เฮ้ย
นั่นน่ะดิเข็มยังงงตึ้มอยู่เลย นี่เฮียแล้วตอนที่มันเกิดเรื่องนะคุณปริยาเขาเมาอยู่ด้วยเข็มก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะฤทธิ์เหล้าหรือเปล่าเขาถึงได้กล้าทำเรื่องอะไรบ้าๆแบบเนี้ย
เอ้า งานดับไปหนึ่ง
เมาด้วยเหรอ
เออ
เฮ้ย
ที่รัก